ค่ะ อธิบายเพิ่มเติมนะคะในส่วนของการทำ mmmextra นะคะ นี่คืออะไรก็คือ task เนาะที่อย่างที่เรารู้กันก็คือทำ task เพื่อแลกเปอร์เซ็นต์กำไรนะคะที่จะเพิ่มขึ้นจากเงินต้นของเรา 2.67% นั่นเองนะคะ ในทุกๆวันนะคะเราก็สละเวลาสัก 1-5 นาทีไม่เกินนี้เนาะเข้ามาทำนะคะ เพื่อให้เงินเราจะได้โตเร็วขึ้นนะคะ ก็คือเข้ามาที่ปุ่ม mmmextra ใช่ไหมคะ อันนี้คือเวลาเนาะที่เหลืออยู่ในการทำ1 task ให้สำเร็จนะคะ แล้วก็มาเลือกดูนะคะ ก็มันจะมีประมาณ 5 task อย่างที่บอกนะคะ ว่าอันไหนน่าจะดูง่ายแล้วก็เราทำเป็นนะคะ อย่างนี้สมมุติว่าเราเลือกที่จะทำ Facebook นะคะ ก็คลิก Start นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ส่วนมากนะคะวิธีการทำนะคะ แนะนำให้ ทำโน้ตขึ้นมานะคะ สักหนึ่งอันเนาะสำหรับโพสต์ เนี่ยค่ะ สักหนึ่งอันที่มีลิงก์ของเรานะคะ มีคำเชิญชวนนะคะ มีแฮชแท็กนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าเขาบอกให้แฮชแท็กเรื่องอะไรนะคะ เราก็จะมา copy แฮชแท็กตัวนี้นะคะ ไปวางตรงนี้ นะคะ แฮชแท็กกับลิงก์นี่สำคัญนะคะ ถ้าไม่มีงานเราจะไม่ผ่านนะคะ เราก็ทำเป็นโน้ตไว้เลยนะคะ ทุกวันก็เรียกโน้ตขึ้นมา แล้วก็มีหน้าที่ก๊อปไปวางเท่านั้นเองนะคะเราลองมาทำตาม step ที่ 1 follow link นี้เนาะ แล้วก็เปิดลิงก์ในแท็บเขาบอกให้คลิกแชร์นะคะ แชร์เสร็จแล้วก็แชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของเรา Public Share Photo เขียนคอมเมนต์ พร้อมแฮชแท็กด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะตัวอย่าง ก็คือมีคอมเมนต์ มี ลิงก์ของเรา แล้วก็มีแฮชแท็กนะคะ จากนั้นก็กด แชร์นะคะ พอแชร์เสร็จแล้วก็กดเวลานะคะ แล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้มาส่งงานที่ตรงนี้ โอเค ไม่ยากเท่าไหร่ เข้าไปที่นี่เขาบอกว่า 1 กดแชร์นะคะ แชร์ เสร็จแล้วแชร์ที่ไทม์ไลน์ของเราใช่นะคะ ก็เขียน นี่แล้วก็ Copy นะคะ ก็วาง แล้วก็มาอ่านนิดนึงนะคะ เนื้อหา ไม่ใส่ว่า Bitcoin Project สามารถ go โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกแชร์ พอแชร์เสร็จแล้วเราก็เข้าที่ Facebook ของเรา เนี่ยค่ะ ก็มาละ จากนั้นคลิกที่เวลา เสร็จแล้วแล้วก็ลิงก์ตรงนี้ ไปส่งงาน วางตรงนี้ตามที่เขาบอกแล้วก็กดส่งนะคะ นี่ก็คือ ขึ้นมาส่งแล้ว being moderate ก็คือกำลังรอการตรวจสอบนะคะ ตรงนี้บอกว่า in front of you in the queue 107 people หรือมีคิวตรวจงานก่อนหน้าเราประมาณ 107 คนนั่นเองนะคะ แล้วก็รอไปเนาะอาจจะเข้า Gmail นะคะ เพื่อ รอสัญญาณมาว่าจ็อบของเราผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ผ่านไม่ผ่านไม่ใช่ปัญหานะคะ สมมติว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยเข้าไปทำใหม่ให้ผ่านนะคะ คุ้มกว่าเนาะ